สวัสดีค่ะ ช่องอีหล่าพาเลาะจ้า มื้อนี้มาพาเก็บเห็ดแดงอีกแล้วจ้าพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งความงาม พี่น้องเห็นหยังบ่จ้า เห็นหยังบ่พุ้นน่ะ อ่า ดอกงามๆจ้า พุ้นอีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกหนึ่งจ้า พุ้นอีกดอกหนึ่ง เทิงๆพุ้นจะเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ เทิงๆพี้ เทิงไม้พี้จ้ะ ว้าว ขออนุญาตเก็บก่อนนะจ้า ว้าว สวยๆ อันนี้บ่ได้ตัดตีนนะจ้ะ อึ๊บ จ้ะ สวยๆ สวยๆ ดอกสวยๆ โอ้ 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 ไปแล้ว อึ๊บ ใส่ตาก่อนจ้า ได้บ่ได้หลายจ้ามื้อนี้ คนหลายหลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องนี้อีกจ้า ขึ้น อุ้ย ทางขึ้น อ่า พี่น้องจ๋า พี่น้องเห็นหยังบ่ เห็นหยังบ่จ้า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะจ้าเนาะ ใคร เก็บเห็ดสิคะ หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแล้ว อ้าว ก็ตาไผตามันเนาะจ้า หือ ขึ้นบ่ได้จ้อย ฮึบ ฮึบ ชึบ อวยไปไหนอะ หาบนนี้ก่อนนี่ได้อยู่ จ้ะ ไปเห็นเอียงหนึ่งดอก อึ๊บ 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 ฝันว่าได้เต็มตาก็บ่ได้เต็มตาแม่นบ่ เอ้ย เจ้า ไปจ้ะ ทางว่าซั่นไปยากว่าซั่น เทิงเขาเด้อจ้ะ โอ้ย ทางก็ได้ อึบ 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 จ้า เดี๋ยวจั่งสิมาสรุปกันเนาะจ้า มื้อนี้อีหล่าพาเลาะกะส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า